สวัสดีค่ะนักเรียนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม หนึ่ง กับ Kru Bumbim นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการลำเลียงสารเข้าแล้วก็ออกจากเซลล์ในรูปแบบที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการลำเลียงสารแบบไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยการสร้างถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ การลำเลียงสารแบบไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยการสร้างถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์นี้นะคะเป็นการลำเลียงสารแบบไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยการสร้างถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์เป็นวิธีการที่สารนะคะถูกนำเข้าหรือว่าออกจากเซลล์โดยที่เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยจะห่อหุ้มหรือว่าโอบล้อมเอาสารนั้นเข้าเป็นถุงหลังจากนั้นเยื่อหุ้มเซลล์ส่วนที่เป็นถุงก็จะหลุดออกจากเยื่อหุ้มเซลล์ส่วนอื่นๆนะคะกลายเป็นถุงเล็กๆแล้วก็เคลื่อนที่เข้าสู่ภายในเซลล์หรือว่าเคลื่อนที่ออกจากเซลล์การที่เซลล์ต้องนำสารเข้าแล้วก็ออกโดยวิธีนี้นะคะเนื่องจากว่าสารเนี่ยมีโมเลกุลที่ใหญ่การลำเลียงสารนะคะก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ และการลำเลียงสารโดยวิธีนี้นะคะจะต้องอาศัยพลังงานจากเซลล์เข้าร่วมด้วยนะคะ การลำเลียงสารโดยวิธีนี้นะคะจะต้องอาศัยพลังงานจากเซลล์ซึ่งจะแบ่งเป็นสองลักษณะนะคะนั่นก็คือการนำเข้าสู่ภายในเซลล์หรือว่า endocytosis นะคะหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือการเคลื่อนที่แบบ exocytosis ค่ะ การนำสารเข้าสู่ภายในเซลล์หรือว่า endocytosis นี้นะคะเราจะแบ่งออกเป็นสามวิธีหลักๆนะคะนักเรียน วิธีที่หนึ่งนี้นะคะเรียกว่า phagocytosis ค่ะหรือว่า cell eating นะคะนักเรียนคะวิธีนี้นะคะเป็นการที่นำสารโมเลกุลใหญ่เนี่ยที่เป็นของแข็งหรือสารที่ไม่ละลายน้ำเข้าสู่เซลล์โดยการยื่นเท้าเทียมออกไปโอบล้อมสารเหล่านั้นไว้จนกลายเป็นถุงเล็กๆนะคะ จากนั้นถุงเล็กๆเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะรวมตัวกับไลโซโซมภายในเซลล์แล้วก็มีการย่อยสลายสารเหล่านี้เกิดขึ้นการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์โดยวิธีนี้นะคะจะพบในเซลล์บางชนิดอย่างเช่นเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือว่าเซลล์อะมีบาค่ะ วิธีที่สองนะคะเรียกว่า pinocytosis หรือว่า cell drinking นะคะวิธีการนี้นะคะเป็นการนำสารโมเลกุลใหญ่ที่มีสภาพเป็นของเหลวเข้าสู่เซลล์ค่ะโดยการทำให้เยื่อหุ้มเซลล์เว้าเข้าไปในไซโทพลาซึมทีละน้อยๆนะคะจนกระทั่งกลายเป็นถุงเล็กๆหลุดเข้าไปอยู่ในไซโทพลาซึมกลายเป็นเวสิเคิลนะคะจากการศึกษานะคะพบว่าสารที่ลำเลียงโดยวิธีนี้นะคะอาจจะเป็นการสารละลายที่หยดลงไปในน้ำมันก็ได้นะคะตัวอย่างเช่นการลำเลียงสารละลายเข้าสู่เซลล์ลำไส้หรือว่าเซลล์ไตนั่นเองค่ะ วิธีที่สามนะคะคือการนำสารเข้าสู่เซลล์โดยอาศัยตัวรับค่ะ วิธีการนี้นะคะเป็นการลำเลียงสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่เข้าสู่เซลล์ โดยการใช้โปรตีนตัวรับบนเยื่อหุ้มเซลล์จับกับสารที่มีความจำเพาะนะคะ จากนั้นเนี่ยเยื่อหุ้มเซลล์จึงคลอดเว้าหลุดเข้าไปเป็นเวสิเคิลในไซโทพลาซึมนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการลำเลียงสารแบบไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยการสร้างถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์อีกแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเคลื่อนที่แบบ exocytosis นะคะนักเรียนคะ การเคลื่อนที่แบบ exocytosis นะคะนักเรียนคะ จะเป็นการเคลื่อนที่ของสารที่มีขนาดโมเลกุลใหญ่ออกจากเซลล์ โดยสารเหล่านั้นนะคะ จะบรรจุอยู่ในเวสิเคิล จากนั้นเวสิเคิลเนี่ยจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาเชื่อมร่วมกับเยื่อหุ้มเซลล์ ทำให้สารที่บรรจุอยู่ในเวสิเคิลนะคะ ถูกปล่อยออกสู่นอกเซลล์ อย่างเช่นการหลั่งเอนไซม์ แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆค่ะ คลิปหน้านะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความสำคัญของการลำเลียงสารเข้าแล้วก็ออกจากเซลล์นะคะ นักเรียนคนไหนที่จะดูคลิปย้อนหลังนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube Kru Bumbim นะคะ หรือว่าใน Google Classroom ตามลิงก์ที่ครูบุ๋มส่งให้ รหัสชั้นเรียนตามที่ครูบุ๋มส่งให้ได้เลยนะคะ